สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้แค่เลจะพาทุกๆคนเลยมาค่ะนะคะ มาทำหอมเจียวค่ะ วิธีทำหอมเจียวนะคะ เจียวให้กรอบเหลืองอร่อยนะคะ เก็บไว้ทานได้ประมาณ 2 อาทิตย์เลยค่ะ นานสุดเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีหอมแดงค่ะ แค่เลเลือกใช้เป็นหอมแดงหัวเล็กนะคะ มีเกลือป่นค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เคล็ดลับเลยนะคะ เวลาปอกหอมแดงไม่ให้แสบร้อนนะคะ แสบตาเนาะจะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ ปกติเนี่ยแค่เลจะใช้เป็นมะนาวนะคะ แล้ววันนี้มะนาวหมดค่ะ ก็ใช้เป็นน้ำส้มสายชูแทนก็ได้นะคะ ค่ะเคล็ดลับไม่ให้แสบตาเวลาเราปอกหอมก็เอาสำลีเนี่ยไปจุ่มกับน้ำส้มสายชูแล้วก็นำมาถูมีดที่เราจะใช้ปอกหอมแดงนะคะ ใครไม่มีน้ำส้มสายชูนะใช้เป็นมะนาวแทนได้นะคะ หลังจากนั้นก็ปอกหอมแดงของเราให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราแกะเปลือกหอมแดงจนเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่แค่เลยเอาน้ำส้มทามีดนะไม่มีแสบร้อนตาเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราแกะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าหอมแดงบางเม็ดเนี่ยเขาจะมีลาเนาะติดมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องล้างน้ำทำความสะอาดก่อน แค่เลยนำไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็มาผึ่งไว้จนแห้งนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะผึ่งไว้พอหมาดๆพอนะคะ ไม่ต้องถึงกับแห้งจัดค่ะ ค่ะ แค่เล็กก็จะเอาน้ำส้มนะคะสำลีชุบน้ำส้มเนาะมาถูมีดอีกทีก่อนที่เราจะหั่นนะ หลังจากนั้นก็หั่นหอมแดงของเราได้เลยค่ะ ต้องหั่นแนวหอมแดงนะคะ จะทำให้เราได้หอมเจียวที่สวยเนาะ นี่นะคะ ตามแนวยาวของเขาเลย ค่ะเมื่อเราหั่นหอมซอยหอมได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวแค่เลยจะใส่เกลือลงไปนะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เกลือจะช่วยให้ หอมเจียวของเรามีความกรอบนะคะ ใช้มือคลุกเคล้าด้วยนะ ค่ะหลังจากนั้นก็นำหอมที่เราคลุกเกลือแบบนี้นำไปเจียวเลยนะคะ ไม่ต้องทิ้งพักไว้นะนำไปเจียวได้เลย ค่ะเราจะใส่หอมเจียวลงไปในกระทะก่อนเลยนะคะ โทษทีนะคะ หอมยังไม่ได้เจียวนะ ไฟในการเจียวหอมเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลาง แล้วก็ใส่น้ำมันที่เราเตรียมไว้ได้เลย ใส่ให้ท่วมหอมของเรานะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ต้องคนนะคะ เกลี่ยๆแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะรอให้หอมเจียวของเราหอมของเราเนี่ยร้อนก่อนถึงค่อยคนเนาะ ค่ะ ขั้นตอนการเจียวหอมแดงเนี่ยต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะ อย่าใช้ไฟแรง ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไหม้แล้วจะขมเนาะ เมื่อเขาเดือดมาสักประมาณ10นาทีก็คนได้แล้วนะคะ เมื่อเจียวมาจนเริ่มเหลืองขนาดนี้นะคะ ก็ให้ปิดไฟค่ะ และเตรียมตักออกได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปร้อนจะไประอุ และจะเหลืองอีกข้างนอกตอนที่เราพักสะเด็ดน้ำมันให้เขาเย็นเนาะค่ะตักออกได้เลยนะคะ แค่เลยปิดไฟแล้วนะ
ขึ้นได้เลยนะคะ
และนี่ค่ะ เราจะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ใช้ช้อนเขี่ยๆแบบนี้นะคะ เมื่อเขาแห้งเขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกรอบเองค่ะ นี่ไม่ใส่แป้งด้วยนะคะ สามารถเก็บใส่กระปุกเอาไว้ทานได้2อาทิตย์นะ ถ้ามากกว่า2อาทิตย์ก็แค่เลยว่าก็น่าจะไม่ดีแล้วเนาะทิ้งได้แล้วนะคะ ค่ะ เก็บใส่กระปุกแช่ตู้เย็นปิดฝาให้มิดนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ